สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับ สำหรับใครชอบทำสวนนะครับ เกษตรกรนะครับ ผมจะพามารับชม การปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกขายเองนะครับ อาชีพอิสระผู้ใดชอบ ปลูกพริกปลูกผักนะครับบักพริกบักเขือนะครับ ข้าวโพดบักทั่วนะครับ ผักทอง ผมจะพามาลงคลิปให้พี่น้องรับชม นะครับ แปลงนี้ครับนี่ หลายอย่างนะครับ แล้วผมจะลง ทีละคลิปให้พี่น้องรับชมนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ บักพริกนะครับ คือบักพริกแดงนะครับพริกแดง พริกแดงสลับไปใส่ น้ำพริกนะครับ หรือใส่ส้มตำนะครับ นี่ จะสีแดงดี หรือจะไปตากแดดนะครับ ตากแดด ทำพริกแห้ง ก็ได้นะครับ มันจะมี ที่เผ็ดดีมากเลยนะครับพริกแดงนะครับ คือเปลือกหนา เม็ดหลายจักหน่อยนะครับ เกษตรกรนะครับปลูก หลายนะครับบักพริกพันธุ์นี้อายุการเก็บนะครับ ยืดยาวมากเลยนะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับ ดูแลใส่ปุ๋ยใส่น้ำเก็บขายได้ตลอด ทั้งปีเลยก็ว่าได้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเห็นได้หลายแปลง ที่เขาปลูกมานะครับ เขาเก็บขายกันนะครับ ปัจจุบันนี้ราคา กิโลกรัมละห้าสิบบาทห้าสิบบาทผม คิดว่าดีมากเลยนะครับ ห้าสิบบาทนี่ ก็ว่าแพงอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ปลูกพริก ช่วงฤดูหนาวนะครับ หรือว่าฤดูแล้งนะครับ จะดีกว่าหน้าฝนนะครับ เพราะว่าบักพริกบ่ค่อยชอบน้ำนะครับ ปลูก หน้าแล้งนะครับผู้ใดไก่บ่อน้ำก็สูบน้ำ บาดาลนะครับ มาใส่นะครับ ดีมากเลยนะนี่การปลูกปูผ้ายางนะครับ นี่ปูผ้ายาง หรือว่าไผบ่ชอบปูผ้ายางได้สองแบบนะครับ แล้วแต่ไผจะชอบปลูก พริกแปลงนี้นะครับ บ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอ เก็บขายได้นะครับนี่สุกสีแดง เจ้าของสวนเพิ่นกำลังเก็บขายนะครับนี่พริกสีแดง เพิ่นปลูกหลายนะครับ ผมก็มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แปลงสองแปลงนะครับ ส่วนแปลงที่เพิ่นปลูก กำลังขึ้นก็มีนะครับ เพิ่นปลูกหลายนะครับ หลายอย่างมากเลย นี่ครับพริกสีแดงนะครับบ่ค่อยมีโรคโรคพริกบ่ค่อยมีนะครับ บ่คือพริก สีขาวนะครับ พริกมีหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนบ้านผมนี่นิยมปลูกพริกแดงนะครับไปปลูกได้นะครับ ดีมากเลยครับ ทุกวันนี้มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน หรือ มีพี่น้อง หลายๆคนนะครับ เพื่อนฝูงมาสั่งครับผลละโลสองโล เก็บบ่คู่กันนะครับ เก็บบ่หวาดบ่ไหวนะครับ ผู้ใดชอบ ปลูกพริกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ผู้ใดชอบ ทำสวนนะครับ ปลูกพริกขาย นี่คืออาชีพ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องอยากปลูกนะครับ จากพริกนะครับ ผมยังมีพาไปเบิง สวนแปลงข้าวโพดนะครับแปลงข้าวโพดปลูกข้าวโพด ข้าวโพดขายนะครับข้าวโพดนี่บ่ค่อยมีโรคนะครับ นี่ครับ ผู้ใด ชอบกินบักข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่ครับปลูกครั้งเดียวนะครับ ได้ขาย เบิดทุกต้นเลยนะครับ ได้ขายทั้งใบทั้งลำต้น ทั้งฝักนะครับ ทุกอย่างนะครับนี่ ปลูกครั้งเดียวคุ้มค่าคือหมากข้าวโพดนะครับนี่ครับอย่าลืมติดตามคลิปยาวนะครับเด้อ หมากข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานใครชอบ รับประทานนะครับ ปลูกได้แบบนี้ดีมากเลยครับกำไรดีนะครับขายให้ร่ำให้รวยนะครับรวยแน่นอนละครับนี่ครับเห็นบ่ครับต้นงามขนาดนี้นะครับ คือข้าวโพดสีขาวนะครับ ปลูกครั้งเดียวได้ขายทั้งดอกทั้งต้นนะครับวิธีการปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ให้มันได้นะพี่น้องมันก็จะงามแบบนี้นี่ครับ เห็นบ่ครับ สวยงาม